บทสัพพมงคลคาถา ภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ สทาโสถีภวันตุเม ภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะ สทาโสถีภวันตุเม ภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สทาโสถีภวันตุเม บทแผ่เมตตาให้ตนเอง อหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข นิทุโขโหมิ ปราศจากความทุกข์ อเวโรโหมิ ปราศจากเวร อพยาปโชโหมิ ปราศจากอุปสรรคอันตรายและความเบียดเบียนทั้งปวง อนีโคโหมิ ปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานังปริหารามิ มีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้รอดพ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด คำอธิษฐานจิตในการทำบุญ ข้าพเจ้าขออานิสงส์แห่งบุญกุศล ที่ข้าพเจ้าได้ทำดีแล้วนี้ จงเป็นปัจจัยให้เกิดปัญญาดวงตาเห็นธรรม ถึงซึ่งความพ้นทุกข์ คือพระนิพพานเทอญ หากแม้นพระนิพพานจะยังไม่ปรากฏเพียงใด ขึ้นชื่อว่า ความไม่มีความไม่รู้ ความขัดสนจนยาก จนอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ตลอดกาลทุกเมื่อ ขอข้าพเจ้าจงมีความสะดวก คล่องตัวทุกประการ ทั้งในการดำรงชีวิต การบำเพ็ญทาน ศีล ภาวนา ตราบเข้าสู่พระนิพพาน และขอบุญนี้ยังให้กายของข้าพเจ้า แข็งแรง ช่วยเหลือตนเองได้ จนถึงที่สุดของชีวิต หากแม้นยังต้องเวียนเกิดเวียนตายอยู่ เพียงใด ขอให้ข้าพเจ้า จงเป็นไปในฝ่ายสัมมาทิฏฐิ เพียงฝ่ายเดียว ขอจงได้บังเกิดอยู่ในแต่สุคติ โลกสวรรค์ และโลกมนุษย์ เป็นผู้ได้เพศบริสุทธิ์ ได้พบพระพุทธศาสนา เกิดในตระกูลสัมมาทิฏฐิ อยู่ในท่ามกลางกัลยาณมิตร ได้พบสัตบุรุษ ผู้รู้ธรรม อันประเสริฐ และมีกรรมสัมพันธ์อันดี ได้ฟัง ศึกษา และปฏิบัติธรรม จนถึงซึ่งพระนิพพานเทอญ บาปกรรมอันใด ที่ข้าพเจ้าได้ประมาทพลาดพลั้ง ที่ได้กระทำแล้ว ตั้งแต่ปฐมชาติปฐมกาล นับแต่เกิดมาเป็นมนุษย์ ขออย่าได้มีโอกาสส่งผล ขอจงกลายเป็นอโหสิกรรม ขอกุศลที่ข้าพเจ้ากระทำไว้ดีแล้ว จงส่งผลก่อนเป็นบุญศักดิ์สิทธิ์ มีฤทธิ์มีเดช มีอานุภาพ เป็นอัศจรรย์ ขอความปรารถนาทั้งหลายทั้งปวงของข้าพเจ้า จงเป็นผลสำเร็จ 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 ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระอรหันตเจ้า และพระอริยสงฆ์เจ้าทั้งปวงเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ